ທີມງານເຂົາພານສິນນະ ທີມງານເບົາລອຍ. ວ້າວ ສະບາຍດີ.
ອໍ ສະບາຍດີ ມາແຕ່ຂໍເຂົ້າທາງໃດເນາະ?
<laughs> ມັນເຂົ້າມາກິນໝາກກະບົກເທົ່ານີ້ນະ ໝົດແລ້ວທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະ ກົກນີ້ໝົດແລ້ວ ແປນໝົດແລ້ວອັນນີ້. ເມື່ອກີ້ນີ້ບັກໂລເຫົ່າໝູໄປຈັກທຸກຄົນເລີຍນະ ມານະ ເຫັນຮອຍໝູເຕັ້ນນະນະ. ເອົາ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະກະເຂົ້າມາຮັບຊົມນະ. ສະບາຍດີຕອນສາຍໆທຸກຄົນ. ພໍດີວ່າມື້ນີ້ນີ້ວ່າຊິເດີນທາງຂຶ້ນປ່ານະ. ຂຶ້ນປ່າທ່ຽວນີ້ນີ້ລຸຍດຽວເລີຍທຸກຄົນ ລຸຍດຽວ ແລ້ວກະພານ້ອງໝາຂຶ້ນພ້ອມ ຂັບລົດໄຖຂຶ້ນນະ. ນີ້ນ້ອງໝາກະສະບາຍດີໂອນ ສະບາຍດີເອີຍ. ນີ້ມາມືມາ ນັ້ນແມ່ ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເອົານ້ອງໝາຂຶ້ນນຳຕະເຫິງເລີຍຄົນ. ພໍດີວ່າຮອບກ່ອນກໍວ່າຊິເອົານ້ອງໝາຂຶ້ນນຳ ແຕ່ມັນບໍ່ຂຶ້ນນະ. ຮອບນີ້ກໍເລີຍເອົາລົດໄຖຂຶ້ນ. ໂລ ສະບາຍດີ ໂລ ເຮີ້ຍ ສະບາຍດີໂລ ນີ້ໆ ມາ ເອົາເລີຍ ເຮີ້ຍ ສະບາຍດີໄໝ ໂລ ມາ ໂລ ເອົາເລີຍ <laughs> ບັກໂລຫາຍ ພາຂຶ້ນດ່ານມາຈັກເນີ ໂລ ໂລ ເອົາເລີຍ ບັກໂລ ບໍ່ທັກທາຍເລີຍທຸກຄົນ ບັກຄືໂອນ ໂອນເນາະ ແມ່ໂອນເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ໂອນ ເຮີ້ຍ ມານຳທາງກັບລົດເສຍນຳທາງທຸກຄົນເລີຍນະ ແປງລົດມານຳທາງນະ ມາກໍເລີຍຮອດມົງເຮີນໜ້າເຮີນໃນຜ່ານ ກໍເລີຍສ້ອມລົດ ພໍດີມາໃນຜ່ານກໍມານຳທຸກຄົນເລີຍ ສອງໂຕນະ ມາເຖິກໃນຜ່ານສອງໂຕ ເບິ່ງເອົາໃນຜ່ານຫາບໍ່ທັນໄດ້ບໍ່ໃນຜ່ານເລີຍ. ຂຶ້ນຮອບນີ້ນີ້ ວ່າຊິໄປນອນໝ່ອງເກົ່າແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ໂຊນສະແອນະ ແຕ່ວ່າສະແອເພິ່ນຊິພັກຜ່ອນກໍສະແອເພິ່ນວ່ານະ ບໍ່ໄລ່ກໍວ່າພັກຜ່ອນກ່ອນ ບໍ່ທອນກໍເລີຍລຸຍດຽວເລີຍຮອບນີ້. ເອົ້າ ດຽວໄປເບິ່ງດຽວທຸກຄົນເອີຍ. ພັນຫຳນະ ໄປກ່ອນ ມື້ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນຂີ່ລົດຈັກໄປ ແລ້ວກະບ່າວມ່ອນຂີ່ລົດຈັກໄປກ່ອນແລ້ວ ບ່າວທອນນີ້ພານ້ອງໝາໄປນຳຫຼັງ. ໄປ ລຸຍໆທຸກຄົນ ໄປຕິດຕາມດຽວວ່າທ່ຽວນີ້ຊິໝານໄປເລີຍຫຼືບໍ່ລະ. ຮອດຫ້ວຍແລ້ວທຸກຄົນ ຫ້ວຍເລິກໆແລ້ວ ຫ້ອຍລົງເອົາ อ้วนเมื่อยอ้วน ฮะ เมื่อยไหม อย่าฮอดแล้วทุกคน ไปจังน้อยก็ฮอดอัน มาดับแร่แล้ว ฮะน้องหมากันดิ โอน โอน โลกันนะ มาในพานนี่เห็นตัวหนึ่งทุกคนนั่นน่าจะไปไฮในพานไปแล้วตัวหนึ่งนะบ่เห็น มันน่าจะลาดไปไฮในพานนี่เพราะว่ามันเคยมาเส้นนี้นะ มาทุกคน มาฮอดอันบ้านนั่นรับแร่แล้วทุกคนเดี๋ยวสิปล่อยน้องหมาก็มาดิ โลมาพี่มา อ่ะทุกคน ฮอดบอจอดรถอะไรนี่ รถนี่เฮาสีจอดอยู่นี่ทุกคนเลย นะจอดเป็นทางลงนี้นะ เปล่านี้นะทุกคน พอดีว่าเฮาเห็นฮอยรถชาวบ้านเขาเจ้าลงนี้นะ น่าจะเป็นรถไถลงแหละเฮาย่านลงไปเลยมัน บ่มีมุงจอดทุกคนเลย เพราะว่าบอลมันกีดนะบอล มันโฉจอทุกคนอย่าจอดลงไปจอดลำเดียวพัด เสียงปะอย่างแซวจัก แม่นชาวบ้านเขาเจ้ามาหากินไปจ้ะ อยู่น่าจะอยู่อันที่พักเขาได้นะ <coughs> น้ำมอนก็จอดรถนี้ไปจาก
เห็นไหม
อ๋อทุกคน ลงมาฮอดที่พักนี่เห็นทีมงานเขา พันสินนะทีมงานเบาลอย
สบายดีทุกคน
สวัสดีเบาลอย โย่มาจากมือละ
สองมือ
ฮะ
สองคืน
สองคืน
สองคืนสองคืนสามมือเนาะ
<laughs> สามมือ โอ้ต่อมานพี่เลย
ทั้งนกทั้งปลาพากันกินโอ้คักโมนหลายคน
โห โอ้ยฟองพี่ลึกได้จังหวะเนาะมานทั้งนกทั้งป่าเหรอ
เย็นเย็นนี่ปลาไหลนะ
อ๋อต่อ โอ้ได้ปลาไหลพร้อม
ปลาไหลโคกปลาไหลน้ำ ได้หมด
<laughs> ครบสุดลงหัวเนาะ
โอ้ง่ายปลาไหลโคกนะ
อ๋อต่อที่พากันเมื่อเลย
ไปกลับมานี่แหละคน
เออไปได้หมูก็ไปบ่ ฮะ
ฟังมันก็เลยจะเคยพลาดไปตัดสินใจนะเลยตัดสินเห็นกันนั้นเยอะ
แน่ ภาษีกับพันผ้าไอ้พุ่นบ่
ขี่พันไพ่ตู้ฮะ
โอ้ไป ว้าวสบายดี
อ๋อสบายดีมาแต่ขอเขาทางใดเนาะ
เลย <laughs> ผู้บ่าวกรุงเทพได้
ฮะ
โอ้มาเถอะ
เออสบายดีสบายดี มานกน้อย
ผ่านผ้า ฮะ
นกน้อย
มาน้องน้อยอะไร
อ่า ใส่กิ๊กดิบ่ได้มานำ
ฮะ
กิ๊กดิซะ
บ่มีเลยได้
เอามานอนนำคืนละ600,000ได้
เยอะ <laughs> เยอะนะ
ฮะ
เยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะมื้อนี้เลย
อะไร อย่ามาทาไปน้ำหมูกันได้
น้ำหมูใช่เลย
เดี๋ยวเอาโดนไปบอลนี่นะ
โอ้ยบ่นี่
เอามาแล้ว
มาเพิ่ม
นี่บักโลเลย <laughs> ฮะ เขาพันทำแต่มันมาก่อนพันทำนะบ่อมยันย่อมาลำหลัง
มื้อนี้นะ
ฮะทุกคน มาฮอดอันที่พักแล้วก็ผ่านผ้ากับผ่านชินเพื่อนกันยังสอบพักอยู่นี่นะ แต่ว่าสิกลับบ้านมานี่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งพักเขาปุไว้ก่อนนะ โอ้เบาลอยบ่โพดพักเขาเดี๋ยวเลยนะ จุดเหี่ยวเหี่ยวมาแล้ว นะเฮ้ยเขียวอยู่ได้ นะ
ผักกลมเพื่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดผักกลม
ขอใส่น้อยไปเลย
เนาะ
ตั้งเอาในนั้น
ปุ่มไปก่อนทุกคน นี่ หัวตะไคร้ก็ กำลังเริ่มจะติดทุกคนนะเอาปูมันนั้นนะติดแล้วนี่นะเขียวแล้วนะ ปูผักไปทุกคนแต่เดี๋ยวจังน้อยจะอ้อมไปเดินอ้อมพาน้องหมาเอาไปเลาะนะ เอามาปุ่มเลยนะ ให้มันสุมเลยนะ อ่ะทุกคน เอา มาฮอดแล้วก็เขาผ่านผ้าเพิ่นกะสีเมื่อและเฮากะสีผ้าน้องหมาไปหาเลาะตอนค่ำๆนะทุกคนเลย จักมันสิพอเพิ่นหรือบ่แหละ บ่ได้พาน้องหมาออกมาหาเลาะแต่เหิงนะทุกคน ไปยามนี้จักสิ มีไปเลย คือพอละ นะ เฮาว่าสิเลาะลงไปพาน้องหมาเลาะลงไปเบิ่งสวนมันของเจ้าทุกคนเด้อเพราะว่า มีหมูเฮานะให้พาน้องหมาไปเบิ่งหมาเฮาก็มีเคยไล่หมูป่าเลยนะ ลายมีแต่ไล่เห็นแล้วก็ไล่เอ็น แล่นแหละ น้องหมานี่มาฮอดแล้วก็เต้นดองๆทุกคนเลยห้าวขนาดนะ โอ้ หมาบ่เคยมาป่าแต่หึงเลยทุกคนเลย บ่เคยมาด่านแต่หึงเลยหมาก็ดิ คันแม่นไปนี่เนี่ยพอหมูนี่เนี่ย มึงเอามันดีเจอทุกคนน้องหมานะ มันน่าจะย่าม ว้าตั้งแต่ น้อยจะใหญ่เฮาบ่เคยพามาไล่หมูเช่นเนาะน้องหมาก็ดิเพราะว่าอย่าพาไปฝึกฝนนำในพันใหญ่กะ หมาในพันใหญ่เพิ่นก็หลายแล้วแต่ว่าในพันใหญ่เพิ่นก็เยอะเอามาอยู่ เดี๋ยวถ้าเฮาว่างๆทุกคนเลย สิไปรวบตัวกับน้องหมาในพานนะ มันก็ไปเดี๋ยวบ่ได้หายเดี๋ยวได้ทุกคนได้หมาในพานกะ แต่ว่ามันมากันนี่นะมันมาหมามาแต่เดียวหมาในพานนะ หมูมาโดดทะเลทุกคนนะพอตัว ประมาณเมื่อวานเมื่อซืนนี่นะโอ้ตัวห้อยน้อยห้อยใหญ่อยู่นะ พอตัว โอ้ย มันย้ายแล้วปะจักกันนี่เนี่ย หมูตัวที่บะม่อนมาฝึกห้างมันนั่นแหละนี่ นะ โอ้ตัวนะทุกคน ห้อยซ้ำโหปูมือนี่ก็มีหมูนี่นะ มันเข้ามากินมากระบกทีนี้นะ หมดแล้วทุกคนอันนี้นะกกนี่หมดแล้วแปดหมดแล้วทีนี้ เรียกว่ามันกินเลยนะ มันทำมาอยู่นี่แหละ รอบก้อนนี้บะทอนกับในพานนะไปฟาดนะบนคนโห้ยคนละโห้ยกับโห้ยตัวนี้นะ โอ้ยขันหูจักว่าหมูอยู่นี่ใช่มานี่ก็เรียบร้อยเหมือนนะพอแล้วทุกคนเลย ลงมาได้ขึ้นนะทุกคน ขึ้นเก้ามาอย่างนี้นะมันหานอนนี่ป๊อดตัว ลึกเลยนะ ฮะ ลงมาได้ขึ้นเลย มันเอานะ มาทำมาหานอนเดี๋ยวนี้ทุกคนเลย พอตัว จนแปดเมื่อตอนนี้นะ หมูนี้ มันอยู่ลายเลิกแล้วบานนี้นะ มึงก็มาหาแม่แบบนี้ เดี๋ยวสิไปหายางเลาะเบิ่ง ตามทางก่อนทุกคน ว่า หมูนี่ มันห้ามหรือยังนะทางเส้นนี้นะ คันมันเห็นมัน คันเห็นมันยังบ่ทันได้ห้ามนี่แสดงว่าหมูยังอยู่ฟาดนี่อยู่ แล้วเฮาสิพาน้องหมาไหลเลาะตะพุ่นลงมานะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนเลย หมูกับหมูบ่ได้หลายโตบ่ได้นะ มัน3ตัว4ตัวแต่ว่าหมูน้อยทุกคนนะ หมูน้อย บ่ทอนยันอยู่นี่แล้วนะยันอยู่ป่าตัวหน้าบ่ทอนเลย เพราะว่าห้อยมันกินนั่นมันแมบอยู่หั่นนะป้อนมันแมบนอนดินทรายหั่นป้าไปลึกเท่าใด ทอนสิพาน้องหมาเลาะไปนี่ได้ ยังบ่ทันเห็นห้อยหมูมาพี่ทุกคนเลยแสดงว่าหมูยังบ่ทันขึ้นฮอดพี่ซ้ำ เฮาสิพาน้องหมา เลาะลงเลยบัดนี้ บักโอ้บักนี่ บ่เห็นโทษนะ บ่โผล่ไปเลยนะ แค่นี้บ่มีคนให้หมูก็ใช่ หมูขึ้นมาบ่ฮอดพี่ซับ แสดงว่าหมูมันต้องลงไปคือไหเขาเจ้าได้นี่ เริ่มขำเลยทุกคน หมูน่าจะเริ่มเฮาสวนมันเลย เฮาสิพาลงมาเลาะลงไปพุ่นเลยเลาะลงจะฮอดสวนมันเขาเจ้า อยู่เตอร์พุ่นเลย ลงมาเลาะยังมีพอผมยังบ่พอเพิ่นเห็น บักโลเฮาเลยทุกคน ถ้ามันเฮาอีหยังนะ อยู่เตอร์ เมื่อกี้นี่บักรู้เฮาหมูไปทักทุกคนเลยนะ มานะเห็นถ้อยหมูเต้นนะ เลนกลับคืนเลยไปทักทุกคนเลย นะ เลนไปพี่นะ ห้อยหมูนะเลนไปพี่ โอ้ยหมูหักไปนี่นะ หมูมันแล่นตามทางตัวนี้ทุกคนนะ แล่นตามทางตัวนี้ไปหันแล้วบักโลเฮาแล้วนะ บักโลบ่มันบ่เคยเฮาทุกคนเลย มันบ่เคยพอหมูนะมันเฮาสองสามบาทนะ หมูตัวเดียวทุกคนเลยนะแล่นตามทางตัวนี้เลยนะ เห็นแต่ห้วยมัน แล่นมาตามมันนี้นะ มันมากินมันอย่างนี้ทุกคนนะ หลายๆมือตัวละนี้ นะหลายๆมือแล้วมันกินนี่นะ พอตัว โอ้เป็นทองเป็นทองอยู่นะ โอ้กว้านะ มันกินมันนะ มากินมันสบายเลยเจ้าทุกคนเลยนะ หายตัวนี้เลย ปักโลเฮาเลยทุกคนมันเฮาเนื้อนี่นะ หมูบ่จัก สมอย มันบ่เคยไหลปักโลนะ เฮาทวีกันนี้นะเฮาไปเบิ่งเห็นแต่ห้อยหมูเลน โอ้ ขำเลยทุกคนเลย มาที่พักเลย นึ่งข้าวอุ่นข้าวทุกคนอุ่นข้าวเย็นเท่านั้นแหละ น้องมากัน เมื่อยพอลงมาแล้วนะไปหมดมือทุกคนวันนี้ เธอ โอน โอน โล เมื่อยมาไหมเหรอ เมื่อยปะ เดี๋ยวอุ่นเข้าซุปก่อนทุกคนเลย สีหาอยู่หากินนะ หาแนวเฮาถนัดนะทุกคนเลย สิหายังเบิ่งป่าเท่านี้แหละพอได้ปิ้งกันแรงกันนะ โอ้ พามาไปลอกทุกคนเอ้ยมาบ่เคยไล่หมูนะ พอหมูก็เฮาเงึกเงึกเงึกสองสามบาทนะก็ ย่า เฮามาปั๊บยามหนาวทุกคนเอ้ยหนาวอีในรอบนี้ก็ดิ หายิงป่าเขาทุกคนหายิงป่าเขานะ ยิงปลาขาวกันนี่ถือเลย โอ้ยบ่ได้คูขึ้นมานอนรับทุกคนเลยรอบนี้เลยนะ ได้ป่าเลย อ๋อหลุนนีบเอานี่นะบ่ได้ถือดูนะเลยนะนีบเอาทุกคน อ้าว ปลาคอสองตัวมาอยู่น้ำเดียวทุกคน ตัวเยอะกับตัวน้อย เอาตัวใหญ่ก่อนไปแล้วตัวหนึ่ง เอา บ่อยู่ซ้ำ โอ้อยู่ทุกคน เรียบร้อยนี่ โอ้ใหญ่อยู่ ปิ้งตัวนี้ พียิ่งตัวหนึ่งทุกคนนะ ตัวสวิตนะบ่ได้นะ ได้ตัวที่สอง อ้าว โอ้ย ปลาคอทุกคนบ่ได้ซ้ำ ถือแล้วแต่จับไม่ทัน กินเลยพุ่นเลย นี่ ปลาขาวปลากระบอกนะ พอได้กินอยู่ทุกคนหาก้านตามมัน นี่บ่อนเขานอนนี่แหละโอ้โหนี่นะ ฮ่าเดินแจ้งเลยทุกคนเลย ก็ได้ บ่ใส่โคมก็ได้ทุกคนใครมันยางตามกลางด่านนะ เห็นหมดเลยเดินแจ้งขนาดเลย ลึกกูเดินแจ้งเลยสิเดินม่นเลย ร้อย โอ้ ใหญ่อยู่ดิ โอ้ย ร้อยร้อย นี่ ปลาสูตรพี่น้องเอ้ย เถอะ นี่ ลอยวืนวืนมาอยู่ จัดไซส์ไปเลยดิ ปลาก็พอแล้วทุกคนเลย กินผู้เดียวทุกคนสามีก็พอแล้วนะ ยิ่งกับผู้เดียวดูนะ หายิ่งพอได้กินแรงทุกคนเลย เดี๋ยวชอบเอาก่อน นี่ ได้อยู่สองปิ้งทุกคน ปิ้งสองปิ้งไงปลาคอได้ตัวหนึ่ง ปลาขาวจนหมด ผีโล เออ อย่าไปโลป่ะ ฮะ <laughs> หนาวทุกคนเลย ลงมาหนาวนะครับตั้งไฟปลาวันนี้เลย หากวันนี้ไม่มีเธอแล้ว มาปิ้งปลาก่อนทุกคนเลย โย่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  ไปจ่อแท้ เตะมาลาบมาลาบอยู่ ปิ้งปลาแซ่บๆนี่ โอ้สุกเลย ตำแก้วตำแก้วมันก็แซ่บทุกคนเลย อ๋อต้องมันเลยปลาเขานี่ โอ้ย เอาที่นอกก่อน ตำแจ่วมันก็หอมแล้วทุกคนสุดยอดเลยนะ บักกอก ว้าว ไหนทุกคน สุกแล้ว ตัว มันเลยทุกคนในปิ้งปลาของเรามันนี่ แซ่บ มากินข้าวเดี๋ยวทุกคนเลย บรรยากาศก็สงัดแล้วทุกคนตอนเขาก้านปลาไอ้ผัดล่มมันบูดใช่ไหม ยับเลยเดี๋ยวจะเกิดน้ำลังตัวนะ เดี๋ยวจะเกิดน้ำลัง โอ้ มือนี้ออลาต่อแล้วตัวนี้เด้อโรเด้อ บักโอนผม กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เกิดลงมาทุกคนเลย น้องมาก็ไปเต็มที่ทุกคนวันนี้นะ มื้อแรกนี่กาสีนอนเต็นท์นี่แหละคนเฮานั่นนะ นี่ เฮานอนเต็นท์นี่แล้วก็ ฮีทกึบแล้วก็บ่หนาวแล้วทุกคนเลยมาพอดีนะ บ่ได้นอนจากหนาวได้ทุกคนเลยเอาเต็นท์มานำ คันแม่นบ่ได้เอาเต็นท์มานี่นอนจากหนาวแน่นอนเลย แต่ก็ ยังหนาวๆอยู่ทุกคนเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดสนี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าติดตามมาคลิปต่อไปทุกคนในจักซีมานเพื่อนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดสนี้ก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเจอคุณแม่พี่น้องท่านที่เข้ามาติดตามกำลังใจให้นะ พอกันในคลิปต่อไป สบายดี